อินฟอร์มา มาร์เก็ต ผนึกกำลัง Bologna Fiere และ CBE เตรียมจัดงาน Cosmoprof CBE Asean สองพันยี่สิบสอง งานแสดงสินค้าเพื่อธุรกิจความงามระดับโลก สิบห้าถึงสิบเจ็ด กันยายนนี้ ณ อิมแพ็ค เมืองทองธานี แถลงข่าวเตรียมความพร้อมค่ะในการจัดงานแสดงสินค้าเพื่อธุรกิจความงามระดับโลกค่ะ เป็นครั้งแรกในประเทศไทยสำหรับงาน Cosmoprof CBE Asean ค่ะ โดยบริษัท อินฟอร์มา มาร์เก็ต จำกัด ร่วมกับ Bologna Fiere Group ค่ะ และ China Beauty Expo โดยจัดให้มีการแสดงผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่ครบครันค่ะ และบรรจุภัณฑ์ครบวงจรค่ะ เพื่อยกระดับอุตสาหกรรมความงามในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และช่วยเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์และอัตลักษณ์ความงามของไทยค่ะ ให้เป็นที่รู้จักในตลาดโลก ซึ่งภายในนิทรรศการค่ะ จะแบ่งพื้นที่เป็นสองโซนค่ะ โซนที่หนึ่งค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปค่ะ และในโซนที่สองค่ะ เป็นโซนพื้นที่ภาคการผลิตค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีไฮไลท์ค่ะ ในการให้ผู้ซื้อและผู้จำหน่ายค่ะ ได้มีโอกาสในการเจรจาธุรกิจค่ะ โดยคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานกว่า แปดพัน รายค่ะ โดยงานค่ะจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กันยายนนี้ค่ะ ณ ศูนย์แสดงนิทรรศการและการประชุม Impact เมืองทองธานี โดยคุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอสโมพรอฟ ซี บี อี อาเซียน ดอท คอม กันค่ะ
งาน Cosmoprof CBE นะครับ ASEAN Bangkok นะครับก็เป็นงานที่จัดเป็นความร่วมมือระหว่างนะครับระหว่าง อินฟอร์มา มาร์เก็ต นะครับแล้วก็ partner ของเรานะครับจะเป็นงานที่รวบรวมนะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์ product ในเรื่องของความงามในเรื่องของส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับเข้ามาจัดโดยงานจะจัดขึ้นนะครับวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กันยายนนี้นะครับที่ Impact นะครับซึ่งในงานงานนี้นะครับจะเป็นงานที่รวมนะครับผู้ประกอบการนะครับชั้นนำนะครับในเมืองไทยนะครับแล้วก็ผู้ประกอบการที่เป็นส่วนของ ไลน์ เอส เอ็ม อี ที่เข้ามาร่วมเข้ามาแสดงในงานนะครับและที่สำคัญนะครับเป็นงานที่เปิดพร้อมต้อนรับนะครับนะฮะผู้เข้าร่วมงานนะครับทั้งต่างประเทศนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับเราก็มีการเริ่มมีการเปิดประเทศขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นจะได้เห็นนะครับผู้เข้าร่วมงานจากหลากหลายประเทศนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มประเทศที่เข้ามาร่วมเป็นหมู่คณะหรือเป็น pavilion จากสิงคโปร์นะครับจากญี่ปุ่นนะครับจากอิตาลีจากโปแลนด์นะครับแล้วก็อีกหลากหลายประเทศนะครับเข้ามาร่วมงานนำ product นำส่วนต่างๆเข้ามานำแสดงในงานนะครับครั้งนี้นะครับเราได้รับการสนับสนุนนะครับจากทางด้านสภาอุตสาหกรรมนะครับเรามั่นใจว่างานงานนี้นะครับจะเป็นงานที่นะครับสนับสนุนนะครับในเรื่องของผู้ประกอบการนะครับณปัจจุบันและผู้ประกอบการรายย่อยนะครับให้ได้รับโอกาสระดับนานาชาตินะครับส่งเสริมประเทศไทยอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมของความงามนะครับให้เติบโตพร้อมรับนะครับการเป็นฮับในอาเซียนนะครับอุตสาหกรรมตรงนี้เป็นอุตสาหกรรมที่ที่มีการส่งออก ที่มีความพร้อมนะครับในการส่งออกเรียกว่าอยู่ในระดับต้นๆนะครับทีนี้ความหมายที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับคือเรื่องของการที่เรานำธุรกิจต่างๆนำ partner นำผู้เกี่ยวข้องนำ network นำ association นำผู้ซื้อต่างๆเนี่ยนะครับมันจะเป็นการสร้างขยายในแง่ของ business นะครับยกตัวอย่างเช่นผู้ประกอบการจากต่างชาติเข้ามาผู้ประกอบในประเทศก็ได้ร่วมกันทำธุรกิจร่วมกันนะครับผู้ซื้อจากต่างประเทศเนี่ยนะครับภาวะอย่างนี้นะครับไม่ต้องออกไปเข้าร่วมงานต่างประเทศซึ่งบางทีค่าใช้จ่ายก็สูงเนี่ยงานนี้เราก็ดึงผู้ประกอบการเนี่ยเข้ามาร่วมกับเจอผู้ที่มีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องภายในประเทศเราโดยสัดส่วนนะครับ exhibitor ของคนไทยเนี่ยนะครับผู้ประกอบการไทยเราเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณสัดส่วนอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่างชาติเนี่ยมา สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้เป็นจำนวนที่สูงมากนะครับกับภาวะขนาดนี้ซึ่งต่างชาติเนี่ยเขาเข้ามาในประเทศเนี่ยเขาต้องคิดอยู่แล้วว่าเข้ามาแล้วจะคุ้มไหมซึ่งงานนี้เนี่ยตอบโจทย์เขานะครับว่าเขามองว่าอุตสาหกรรมของเราเนี่ยเขาเข้ามาเขาได้จะได้โอกาสทางธุรกิจครับก็จะเป็นผู้ประกอบการนะครับผู้ผลิตนะครับที่เรารู้กันแล้วว่าของเราเนี่ยนะครับเรื่องของพวก ส่วนของผลิตภัณฑ์ product ต่างๆนะครับที่เข้ามาเนี่ยทุกคนนำ product ตรงนี้เข้ามาอยู่ในงานนะครับมีการสาธิตมีการอะไรต่างๆหลายอย่างตรงนี้นะครับเรียกว่าผู้ประกอบต่างๆเนี่ยจัดเต็มบริษัทใหญ่ๆด้วยนะครับอย่างมิสทีนอย่างหลายๆบริษัทเนี่ยตอนนี้ก็เข้ามาร่วมงานนะครับเพราะเขามองถึงเรื่องของตัว buyer ที่มาจากต่างประเทศด้วยครับงานที่จะจัดขึ้นนะครับจัดขึ้นช่วงเดือนกันยายนนะครับวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด นะครับที่ Impact นะครับเมืองทองธานีนะครับอยากจะขอเรียนเชิญทุกท่านที่เกี่ยวข้องนะครับเข้ามาร่วมนะครับเข้ามาชมงานนะครับตอนนี้เพราะว่าต่างๆเราก็ดีขึ้นแล้วนะครับอุตสาหกรรมตรงนี้เนี่ยเป็นอุตสาหกรรมแน่นอนว่าเป็นอุตสาหกรรมที่จะต่อยอดในแง่ของอุตสาหกรรมที่จะเกิดขึ้นมานะครับอยากจะชวนนะครับเชิญชวนทุกท่านนะครับเข้ามานะครับร่วมชมร่วมดูนะครับร่วมความภาคภูมิใจในอุตสาหกรรมของเราที่เกิดขึ้นมานะครับอย่าพลาดนะครับงานนี้นะครับอีกครั้งนะครับวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด นะครับ Impact นะครับ